วันนี้เราตั้งชื่อหัวข้อว่าเวลาแห่งความรักนะครับคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คนอาจจะคิดว่าผมพูดผิดนะครับ ใช่ไหมครับคริสต์มาสเรานึกถึงอะไรครับเมื่อกี้ผู้นำคุณนกก็ได้ถามไปนะครับหลายคนก็บอกว่าคิดถึงของขวัญใช่ไหมครับ บางคนก็บอกคิดถึงความสุขนะครับ บางคนที่เป็นขาจับจ่ายนะครับก็คิดถึงการจับจ่ายนะครับ ฉลองก็มีนะครับฉลองเฮฮานะครับ บางคนก็นึกถึงการกินเลี้ยง หรือเลยไปถึงการสังสรรค์เลยนะครับ บางคนก็เป็นเวลาที่จะไปท่องเที่ยวกันแล้วครับคริสต์มาส แต่ไม่มีใครพูดถึงความรักเลยครับคริสต์มาสใช่ไหมครับบางคนบอกว่าโอ้โหคริสต์มาสเนี่ยมันใครไปคิดถึงความรักเขาคิดถึงความสุขอย่างเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็ความรักมันต้องวาเลนไทน์ใช่ไหมครับผิดเทศกาลแล้วมาพูดผิดเรื่องนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาฟังในมุมมองของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ Let us introduce Scott นะครับ เขาจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับดังนั้นเราลองฟังเรื่องของเขาเวลานี้ด้วยกันครับ
Hi. I would like to say that Christmas to me means John 3:16. We all know it tells us that for God so loved the world that he gave his only son, that whoever would believe in him would not perish, but have eternal life. Now, we believe that this did take place, that God, the Son, came into the world, and we celebrate that day on Christmas, that God's love was displayed to mankind, that he gave his own son to take on human flesh and to come into the world, this dark world, the light of the world. Jesus is known as the light of the world. He came to show a way for humanity to come back to God. And all we had to do was have faith in his son, Jesus the Son. So that is the main point for me, what Christmas is all about. But also, we celebrate this in many ways. We might want to, let's say we have family gatherings. For my family, throughout the years, the family always got together, friends, and we had big celebrations. We had all kinds of food, and we enjoyed fellowship with each other. And also, we showed the salvation, the light of the world, by decorating our home with all kinds of lights. You might want to have a Christmas tree, for instance, which represents the evergreen tree was different than all the other trees, because all the other trees of the forest, the leaves would fall off and die, but the evergreen seemed to be eternal. It seemed to live forever. And that's another symbol that we would have in our homes. We'd decorate the tree with lights, which again represents Jesus, the light of the world. And also we would give gifts. And you might say, why you give gifts? Because when Jesus was a baby, we were told the wise men came and gave gifts to Jesus. So we like to carry on the tradition of giving gifts. And that's what it means to me.
ครับขอบคุณคุณสกอตมากนะครับผมเองเข้าใจที่คุณสกอตพูดนะครับแต่ว่าผมลองคิดดูว่าถ้าผมเป็นคนอื่นทั่วไปได้ยินประโยคที่ว่า โยฮันบทที่3ข้อ16บอกอย่างนี้ว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ประโยคแบบนี้เนี่ย เราเองฟังเราอาจจะเอ๊ะคุณสกอตพูด อะไรกันนี่เรื่องคริสต์มาสหรือคุณกำลังจะพูดเรื่องความรักแล้วคุณก็ไปโยงกับพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่ง ซึ่งขอบคุณพระเจ้านะครับคุณสกอตก็ได้อธิบายให้เราฟังหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขวัญใช่ไหมครับเรื่องของความสุขเรื่องของการฉลอง แต่ว่าถ้าผมจะเอาหัวสมองผมไปเข้าข้างของคนอีกส่วนหนึ่งที่ฟังแล้วรู้สึกงงๆว่า เวลาคริสต์มาส เราไปพูดถึงความรัก มันก็ยังรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจ 100% นะครับแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของคุณสกอตนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นความผิดของพวกเราที่เราเองติดอยู่กับการฉลองการกินเลี้ยงความเฮฮาก็ได้นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเราอยากจะมาฟังอีกสักคนหนึ่งนะครับที่จะเข้าใจ เรื่องเกี่ยวกับคริสต์มาสเนี่ยนะครับให้มากขึ้นนะครับดังนั้นเวลานี้ผมขอเชิญคุณฮันนี่นะครับที่จะได้พูดเพราะว่าเขาเป็นภรรยาของคุณสกอตนะครับเขาอาจจะพูดได้ในเวอร์ชันภาษาไทยให้เราเข้าใจได้มากขึ้นครับเชิญคุณฮันนี่ครับ
โอเคค่ะ ก็ตามที่สกอตบอกนะคะว่าคริสต์มาสเป็นเวลาที่เราฉลองกันนะคะ สำหรับความรักที่พระเจ้าได้ส่งพระบุตรลงมาให้กับมนุษย์โลกเพราะว่าพวกเราเนี่ยยังถือว่าเป็นมนุษย์ซึ่งผิดบาปอยู่แต่ว่าเพราะว่าพระองค์ทรงรักเราพระองค์จึงได้ ต้องการให้เราเนี่ยมีสัมพันธ์เหมือนเดิมกับพระองค์ใกล้ชิดรู้จักพระองค์ในความเป็นจริงนะคะเพราะว่าความรักของมนุษย์เนี่ยมันไม่ยั่งยืนแต่ความรักที่เราได้รับเนี่ยเป็นความรักนิรันดร์นะคะสำหรับเวลาคริสต์มาสสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยตัวฮันนี่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเวลาที่ special นะคะเพราะว่า ความรักเนี่ยทุกคนต้องมีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานใช่ไหมจะรักพ่อแม่รักพี่น้องแต่ความรักของพระเยซูเนี่ยบางครั้งเราลืมไปใช่ไหม ปีละครั้งเราถึงจะนึกถึงนะคะว่านี่แหละวันเกิดพระเยซูนะคะแต่ว่าถ้าเราได้ใช้เวลานั่งใคร่ครวญและคิดถึงทุกๆครั้งนะคะว่า เราได้รับความรักอยู่ตลอดเวลา พระองค์ทรงอยู่กับเราถ้าคนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เนี่ยเขาจะโหยหาความรักนะคะหาความรักจากเพื่อนหาความรักจาก แฟนหาจากความรักจากเพื่อน คู่สามีภรรยานะคะบางครั้งเนี่ยความรักของมนุษย์เนี่ยมันไม่มีได้ตลอดเวลาเพราะว่าอ่อนกำลังของมนุษย์เนี่ยยังน้อยอยู่แต่เมื่อไหร่ที่ คนคนนั้นเนี่ยมารู้จักกับพระเยซูนะคะเขาจะได้ความรักตลอดเวลาเขามีความทุกข์เขามีความโหยหามีความเหงาโดดเดี่ยวยังไงเขาสามารถจะคุยกับพระเจ้าได้ตลอดเวลานะคะแต่ขอให้มีความเชื่ออย่างเดียวเท่านั้นว่า พระองค์เนี่ยเป็นพระเจ้าที่แท้จริง
จับเวลา
พระเจ้าที่ดำรงอยู่กับเราและเมื่อไหร่ที่คนทุกคนเนี่ยรับรู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้านะคะเมื่อนั้นเนี่ยพระเยซูจะเข้ามาในสถิตพระวิญญาณของพระองค์เนี่ยจะสถิตอยู่ในจิตใจของเราจะอยู่ข้างในเราเพราะว่าเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนะคะไม่สามารถจะเป็นบรรยายได้เป็นพระคำแต่ว่าต้องเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนที่จะได้รับรู้ว่ารู้สึกยังไงเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเป็นคำ ดิฉันให้คำพยานได้อย่างแน่นอนได้ 100% เลยนะคะว่าความเชื่อว่าในพระเจ้าเนี่ยพระองค์จะประทานสิ่งที่ดีให้กับเรานะคะแม้ว่าจะเป็นสิ่งนั้นเนี่ยเป็นทางใจนะคะไม่ใช่ทางร่างกายเนี่ยอาจจะมาทีหลังแต่ว่าทางใจเนี่ยมาแน่นอนสันติสุขความปิติยินดีเราจะไม่มอง ปัญหารอบข้างเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่ต่อไปเราจะมองแต่พระเจ้าเราจะมองเป็นปัญหาเล็กๆปัญหาที่จะเกิดขึ้นไม่เป็นไรพระเจ้าจะต้องนำเราพระเจ้าจะช่วยเราแน่นอน ให้เราอธิษฐานให้เราเนี่ยมีความเชื่ออยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นคริสต์มาสเนี่ยเป็นโอกาสดีที่สุดที่พวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ยังไม่เคยรู้จักพระเจ้าเนี่ยจะได้มารู้จักนะคะยอมรับแล้วก็ลองคุยกับพระองค์สิท้าทายพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยเชื่อนะเรายังไม่เคยเชื่อไม่เคยเจอท่านก่อนเนี่ยขอให้ท่านเข้ามา แสดงให้เรารู้นะครับแล้วพระองค์จะแสดง ให้คุณรู้นะคะขอให้เพียงแต่ว่ายอมรับเปิดใจเท่านั้นเองขอบคุณค่ะ
ครับ ผมเข้าใจที่คุณฮันนี่พูดเองนะครับแล้วก็แต่ผมลองคิดไปเป็นว่าถ้าผมเอง ได้ฟังประโยคแบบนี้มาถึงปุ๊บ ถึงขนาดที่ว่าชวนผมให้เปิดใจเนี่ยผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคริสต์มาสนะกำลังฟังเรื่องราวต่างๆอยู่แล้วก็ ทำไมเราถึงหยุด ไอ้สิ่งที่คนอื่นคิดกันทั้งหมดเนี่ยครับเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความสนุกสนานเรื่อง ของขวัญเรื่องเฮฮาต่างๆเนี่ยแล้วมาโฟกัสตรงที่เรื่องของความรัก มันมีอะไรบางอย่างน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า พระคัมภีร์ที่คุณสกอตอ่านเมื่อกี้ยังติดอยู่นะครับในเวอร์ชันภาษาไทยก็คือว่าพระเจ้ารักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ถ้าผมเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกเวลานี้ผมจะรู้สึกว่าเอ๊ะคริสต์มาสแล้วมันมาถึงพินาศ แล้วก็มีชีวิตนิรันดร์ กำลังฟังแล้วเนี่ยพอจะเข้าใจบ้างแต่ว่าผมเชื่อว่าจะต้องมีชีวิต ของ พี่อีกสักคนหนึ่งที่จะลองเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้สิครับเวลานี้ขอเชิญพี่จุ๋มนะครับที่จะ ได้มีโอกาสแบ่งปันให้เราฟัง ครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ได้ยินนะคะ โอเคค่ะ พูดถึง คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักนะคะสำหรับพี่ก็คือว่า ช่วงคริสต์มาสนี่มีความหมายอย่างไรปกติแล้วเราก็จะนึกถึงของขวัญนะคะโดยเฉพาะเด็กๆแต่ว่าสำหรับพี่ก็นึกถึงของขวัญค่ะแต่ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนั้นก็คือการที่พระเจ้าได้รู้จักพระเจ้าวันนี้เป็นวันที่ระลึกถึง การที่พระองค์ทรงมาประสูติใช่ไหมคะแล้วเป็นนึกถึงเวลาที่เราได้พี่ได้มารู้จักกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ได้สัมผัสความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะว่าถ้าพูดถึง ตัวเองนะคะ เมื่อก่อนนะคะก็เป็นคนที่มีความทุกข์ หลายครั้งความทุกข์ก็เกิดจากความกังวล มีปัญหาอะไรมากมายในชีวิตนะคะแต่เมื่อมารู้จักพระเจ้าแล้ว เปลี่ยนชีวิตก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่ว่าปัญหาจะหมดไปนะคะตอนนี้ปัญหาก็อาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แต่ว่าเมื่อเรารู้จักพระเจ้าเรามอบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าก็คือว่า มอบให้พระเจ้าจัดการปัญหาของเราเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแต่ที่เหลือให้พระเจ้า จัดการเมื่อเรามีคนที่เรารู้จักเพราะพระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนมีชีวิตอยู่กับเราเมื่อเรารู้จักพระเจ้าพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในชีวิตพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือผู้ช่วยจะคอยแนะนำจะคอย ไกด์เราเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกมีสันติสุขมากขึ้นนะคะเราก็ ความกังวลความทุกข์ที่เคยเกิดมันก็จะกลายเป็นสันติสุขสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากนะนอกจากว่า สันติสุขที่ได้รับจาก ความรักของพระเจ้าที่ได้มารู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวแล้วพระเจ้าก็ยังอวยพรมากมายสำหรับสุขภาพสำหรับ หน้าที่การงาน หลายครั้งบางทีพระเจ้าไม่ได้มายื่นให้ว่าโอ้ จะได้งานดีๆแล้วก็สุขภาพจะแข็งแรงแต่พระเจ้ามีวิธีการของพระองค์ทำให้ปัญหาต่างๆบางครั้งมันอาจจะยังอยู่อาจจะมากขึ้นแต่พระเจ้าก็ให้กำลังเพราะฉะนั้น สิ่งที่มีค่าของขวัญที่มีค่าที่สุดที่ได้รับจากพระเจ้าก็คือความรักที่ได้ รับจากพระเจ้าจากการที่รู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัว เมื่อเรามีสันติสุขเราก็จะรู้สึกว่าเรามีความอบอุ่นมากขึ้นเรามีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นมีความหวังอยู่เสมอไม่ว่าเราจะเผชิญอะไรเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าโอ้เราจะต้องแก้ปัญหาพึ่งความสามารถของตัวเองแต่เดี๋ยวนี้เราก็ทำได้เต็มที่แค่นี้แต่ เมื่อเราอธิษฐานได้รู้จักพระเจ้าขอสติปัญญาขอกำลังพระเจ้าเหมือนเป็น backup ที่ powerful ที่ยิ่งใหญ่อยู่ข้างหลังเราสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ มีค่ามากแล้วคิดว่าถ้าใครที่ได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้ามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้ารักพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วก็มีทำให้เรามีกำลังแล้วก็มีสันติสุขนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตพี่ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับได้ยินมา3คนแล้วนะครับ ก็ทำให้เริ่มคิดได้ว่า เรื่อง วันแห่งความรักเนี่ยมันคือวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องเวลาแห่งความรักมันก็คือเดี๋ยวนี้นี่เองครับเวลาแห่งความรักเราต้องอยากได้ความรักในทุกๆเวลาใช่ไหมครับแล้วก็ เวลาเนี่ยเป็นเวลาที่เราเองจะสามารถได้ความรักแล้วเพราะว่าผมได้ยินมาว่าพระเจ้ารักโลกนะครับนี่คือคำว่าความรักใช่ไหมครับพระเจ้ารักโลกก็เลยส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาเกิดในโลกอ๋อนี่คือเรื่องความรักใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ใช่มาเกิดในโลกเฉยๆแค่เพื่อคนที่วางใจ จะได้ชีวิตนิรันดร์นะครับแต่ว่าก่อนจะชีวิตนิรันดร์มันมีคำว่าพินาศด้วยแสดงว่าถ้าคนที่ไม่ได้วางใจเนี่ย คนที่เดินไปด้วยวิธีของตัวเองจะไปพบกับความพินาศในที่สุด นี่เป็นเรื่องแห่งความรักที่ ทุกๆคนกำลังพูดให้เราฟังนะครับ และผมอยากจะอ้างอิงถึงสิ่งที่ทูตสวรรค์นะครับในวันคริสต์มาสเนี่ยนะครับเราอาจจะเคยดูละครดูการแสดงต่างๆมีทูตสวรรค์ใช่ไหมครับถือคทามานะครับแล้วก็มาบอกกับคนเลี้ยงแกะว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น ผมได้ยินสองคำนะครับว่า สันติสุข แล้วก็โปรดปราน นี่เป็นข้อความที่ทูตสวรรค์พูดมาเป็นเวลา 2,000 ปีแล้วนะครับ เขาพูดว่าวันที่พระเยซูคริสต์มาประสูติเนี่ย วันคริสต์มาสหรือที่พวกเรารู้จักกันทุกวันเนี่ย ก็คือวันที่จะมีสันติสุข และมีความโปรดปราน พอเราฟังสองอย่างนี้แล้วเราคิดถึง ถ้าเป็นสมัยผมก็คิดถึงจินตลาด้วยนะครับสันติสุข แล้วมีใครอีกอ๋อมีโปรดปรานครับไม่ใช่จินตลา สันติสุขไม่ใช่คนนะครับตอนนี้สันติสุขเนี่ย ผมเองได้มีโอกาสคุยกับหลายๆคนนะครับคำว่าสันติสุขกับคนไทยเนี่ยเราอาจจะคิดถึงดารานะครับเราอาจจะคิดถึงความสุขธรรมดาแต่ว่าคำว่าสันติสุข ในพระคัมภีร์พูดเนี่ยมันมีความหมายมากกว่านั้น เพราะว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบสันติสุขเนี่ยเราอาจจะคิดถึงเวลาสงครามครับ เวลาสงครามปุ๊บพอหมดสงครามเป็นไงครับ มีสันติครับ peaceful ครับมีเวลาที่เรารู้แล้วว่าจะไม่มีระเบิดมาถล่ม รู้แล้วว่าเราจะเดินออกไปข้างนอกปกติได้นะครับ เวลาเป็นโควิดนี่นะครับผมก็เปรียบเทียบเวลานี้เหมือนกับมีสงครามเหมือนกันนะครับเพราะเวลาพวกเราจะออกจากบ้านครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในอเมริกาเป็นไงครับเราคว้าอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับใส่ชุดเหมือนกันกระสุนนะครับ ใส่หน้ากากปิดใช่ไหมครับใส่หมวกด้วยบางคนนะครับบอกว่าใส่หมวกเพื่อผมจะไม่ติดไอละอองมานะครับเราใส่เสื้อคลุมนะครับบางคนนะครับโดยเฉพาะในตลาดเกาหลีในตลาดคนเอเชียนะครับใส่ถุงมือนะครับถุงมือ ใสๆบ้างสีดำบ้างสีอะไรนะครับแล้วก็ออกไปเผชิญกับสงครามก็คือมันมีเชื้อโรคอยู่ใช่ไหมครับทุกคนรีบไปหยิบฉวยสิ่งต่างๆขึ้นรถเข็นแล้วก็วิ่งพยายามไปจ่ายเงินให้เร็วสุดออกจากที่ที่มีสงครามหรือมีเชื้อโรคนั้นรีบกลับมาบ้านอาบน้ำครับบางคนสระผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือสกปรกออกไปใช่ไหมครับ และเราเองอยู่ในภาวะสงครามโดยเฉพาะได้ยินว่าเมืองไทยเริ่มล็อกดาวน์แล้วนะครับในบางจังหวัดกำลังมีการระบาดแพร่หลายนะครับเวลานี้หลายคนอาจจะต้อง ทำอย่างนี้กันก็คือออกจากบ้านรีบไปแล้วรีบกลับมานะครับล้างมือทำทุกอย่างให้สะอาดเพื่อระวังสงครามที่เกิดขึ้นข้างนอกจะติดเข้ามาถึงตัวเราใช่ไหมครับ และนี่เป็นบรรยากาศที่เราเองไม่มีสันติสุขเลยครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอกแทนที่เราจะเดินเออระเฉอเออระเหยลอยลมนะครับเรากลับต้องเร่งรีบมาก แล้วก็กลับมาโดยที่ป้องกันระวังเหมือนจะมีกระสุนมาโดนเราจะมีอะไรบางอย่างมาติดตัวเราได้ เราต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปนะครับโดยเฉพาะถุงมือน้ำยาล้างมือนี่เราใช้กันแบบโอ้โห ใช้กันมากมายเพื่อเราจะรักษาตัวเราให้ไม่ติดโรคไม่ติดเชื้อโรคมา และนี่เป็นเหตุการณ์ที่เราเองไม่มีสันติสุขครับ แต่ว่าเรารู้ว่าเมื่อหลังสงครามหมดใช่ไหมครับเราจะมีสันติสุข แต่แม้ในประวัติศาสตร์โลกนะครับ มีเวลาแห่งความสุขหรือเรียกว่าสันติสุขเนี่ยสั้นๆในประวัติศาสตร์โลกแล้วก็มีสงครามเกิดขึ้นอีก ในที่ประเทศนู้นในที่ประเทศนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านของเราหลายประเทศมีสงครามเกิดขึ้นเขาไม่มีสันติสุขไม่มีความสุขนะครับ และสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ในขณะที่ มันมีสงครามอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินประโยคที่พี่จุ๋มพูดว่า เราไม่ได้ปัญหาน้อยลงไปนะแต่กลับดูเหมือนเรามีปัญหาอยู่ แต่ในขณะที่เรามีปัญหาอยู่เนี่ยทำไมเราถึงจะมีสันติสุขได้ สิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นด้วยตัวเราเองครับ จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรานะครับดังนั้นสิ่งแรกที่เราได้ยินจากทูตสวรรค์ก็คือสันติสุขนะครับและเราอยากได้สิ่งนี้ไหมครับเข้ามาในตัวเรา สิ่งที่สองที่เราได้ยินจากทูตสวรรค์นะครับเขาพูดถึงโปรดปรานนะครับโปรดปรานเนี่ยผมก็คิดถึง นักเรียนที่เป็นที่โปรดปรานของครูครับ เราอาจจะช่วยครูลบกระดานบ่อยๆถือหนังสือใช่ไหมครับสมัยของรุ่นของพวกเราหรือว่า สมัยนี้ไม่รู้ทำอะไรกันนะครับ เราเข้าไปช่วยเหลือคุณครูให้เป็นที่โปรดปรานเพื่อหวังจะได้คะแนนพิเศษนะครับ หรือว่าเราเป็นลูกคนโปรดหรือเปล่าครับถ้าพ่อแม่มีลูกหลายคนนะครับเราพยายามช่วยล้างจานช่วยทำงานนะครับไม่ออกไปประท้วงนะครับ เราจะได้เป็นลูกคนโปรดเพื่อว่าเราหวังว่า เดี๋ยวพ่อแม่หรือเดี๋ยวคุณครูหรือเดี๋ยวใครที่มีอำนาจสูงกว่าเราจะ โปรดปรานเราเป็นพิเศษ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องได้รับใช่ไหมครับสันติสุขหรือความโปรดปรานเราต้องได้รับจากใครสักคนหนึ่งที่ สูงกว่าเราใหญ่กว่าเรา และวันนี้พระเจ้าให้ทูตสวรรค์มาพูดครับว่าคริสต์มาสคือเวลาแห่งความรักเวลาที่เราถ้าเรารับความรักนั้นเราจะได้รับความรักเข้าไปในตัวเรา ถ้าเราวางใจในพระเยซูคริสต์เราจะได้พระเยซูคริสต์เข้าไปในตัวเราและสิ่งต่างๆที่ตามมาก็คือสันติสุขครับ ที่แม้ว่ามีสงครามอยู่รอบข้าง เราจะมีสันติสุขในใจ เมื่อวานผมคุยกับน้องคนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเขากำลังวุ่นอยู่กับเรื่องงานต่างๆสิ่งต่างๆที่วุ่นวายหมดแต่เมื่อได้ยินผมบอกว่าเดี๋ยวจะโทรมาแล้วนะ เขาบอกเขาเกิดสันติสุขครับซึ่งไม่ใช่เรื่องปกตินะครับเวลาผมบอกผมจะโทรไปหาใครเขาอาจจะตกใจว่าจะโทรมาเรื่องอะไรเดี๋ยวจะต้องคุยเรื่องอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าน้องเขาบอกเขาเกิดสันติสุขขึ้นและปัญหาต่างๆมันเหมือนหยุดไปหมดเลย แล้วก็มานั่งคุยกับผมนะครับผมขอบคุณพระเจ้านั่นเป็นภาพหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเมื่อ มีสันติสุขเข้ามา แม้ว่าปัญหาจะมีเยอะเหมือนเดิมครับ แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะหยุด เหมือนภาพนิ่งครับ แล้วก็เราได้รับสันติสุขจากพระเจ้านะครับ และสิ่งอีกอย่างที่เราจะได้รับจากพระเจ้าคือความโปรดปรานนะครับพระคัมภีร์บอกว่า มนุษย์ทั้งปวงซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น เมื่อคุณต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะได้รับเป็นคนโปรดปราน คนที่พระเจ้าทรง เอื้อมมือจับคุณ นำคุณเข้ามาในแผ่นดินของพระองค์ในบ้านของพระองค์และเมื่อวันสุดท้ายที่คุณจากโลกนี้ไปคุณจะได้ไปอยู่กับพระองค์ในสวรรคสถาน แค่สองอย่างนี้นะครับ มันก็คุ้มมากแล้วครับที่คริสต์มาสเนี่ย เราจะลืมทุกอย่างไว้ก่อนครับแล้วแสวงหาความรัก ที่มาจากพระเยซูคริสต์ ในยอห์นบทที่14ข้อ27พูดอย่างนี้ครับว่าพระเยซูคริสต์บอกว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตก และอย่ากลัวเลย แม้ว่าเราอาจจะรู้จักพระเจ้ามาแล้วนะครับและเราเองอาจจะใช้เวลาหนึ่งไปแล้วก็ยัง ไม่ได้เจอสันติสุขอาจจะวุ่นวายอยู่กับบางอย่างหรือว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกับอะไรบางอย่าง พระเยซูคริสต์บอกอย่างนี้ว่าพระองค์มอบสันติสุขไว้ให้กับเราแล้วนะครับคนที่ได้เปิดใจออกต้อนรับพระองค์ และสันติสุขที่ เข้ามาในชีวิตเรานะมันไม่เหมือนที่โลกให้นะครับ อย่าวิตกและอย่ากลัวเลยครับ เมื่อพระเยซูคริสต์พูดอย่างนั้นกับเรานะครับ เราเองรับข้อความนี้เข้ามา สันติสุขที่เราจะได้เนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับที่โลกให้ โลกให้สันติสุขได้แค่1ปี5ปี10ปีเดี๋ยวก็จะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมาอีกเราก็จะขาดสันติสุขไปอีกแต่พระเยซูคริสต์ให้สันติสุขกับเราไม่เหมือนโลกให้ครับ พระเยซูคริสต์ยังพูดต่อไปนะครับในยอห์นบทที่14เนี่ยครับในข้อ6พระเยซูคริสต์ตรัสว่า เราคือพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต นะครับทางนั้นความจริงและชีวิต ไม่มีใครสักคนหนึ่งจะมาถึงพระบิดาคือพระเจ้า ได้นอกจากมาทางพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ บอกเราทุกคนเวลานี้ครับว่า มีทางเดียว ที่จะได้สันติสุข จะได้รับความโปรดปราน คือการมาทางพระเยซูคริสต์ และพระเยซูคริสต์ เด็กที่เกิดในวัน คล้ายวันเกิดคล้ายๆช่วงนี้ครับช่วงคริสต์มาสเนี่ยเป็นเด็กที่นำความชื่นชมยินดีมาสู่โลกนะครับ เป็นคนที่ได้ตาย เพื่อเราทุกคนนะครับ เลือดของพระองค์ที่ไหลออกมาเพื่อจะชำระความผิดบาปของเรานะครับเราเองอยู่ในศาสนาที่อาจจะไม่เข้าใจเรื่องของการต้องใช้ชีวิตตอบแทนอีกชีวิตหนึ่งหรือเลือดที่จะลบล้างความผิดนะครับแต่ผมเชื่อว่ามีเบื้องหลังหลายศาสนาที่เราเองเห็นเรื่องของการมีการตายแทนกัน มีการ ใช้โลหิตที่จะชำระความผิดของอีกคนหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทำเพื่อเราแล้วครับพระเยซูคริสต์ได้ทำเพื่อเราทุกคนแล้ว ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถที่จะรับสันติสุขและรับความโปรดปรานจากพระเจ้าได้ มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับเพียงแค่เวลานี้ครับ ถ้าคุณได้ยินเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ได้ฟังคำพยานจากพี่น้องหลายคนที่เล่าให้ฟังว่าทำไมคริสต์มาสถึงเกี่ยวข้องกับความรัก และเพียงแค่คุณ จะเปิด ใจของคุณออก คุณอาจจะยังรู้สึกสงสัยอยู่บ้างนะครับว่าเอ๊ะเรื่องราวเหล่านี้ มันฟังแล้วเนี่ยยังสงสัยอยู่แต่ถ้าคุณเพียงเปิดใจของคุณออกเวลานี้ครับ และพูดตามผมนะครับ ยอมรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของคุณ พระองค์สัญญาว่าคุณจะได้รับสันติสุข คุณจะได้รับความโปรดปราน และมีของแถมอีกมากมายครับ คือสิ่งที่โลกไม่สามารถให้คุณได้ เวลานี้ผมอยากจะเชิญชวนเราทุกคนนะครับ ที่จะ พูดตามผมอย่างนี้ครับว่า ข้าแต่พระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ขอเปิดใจของข้าพระองค์ออก เพื่อต้อนรับพระองค์ เข้ามาเป็นของขวัญ ในวันคริสต์มาสนี้ ข้าพระองค์อาจจะไม่เข้าใจทุกอย่าง และไม่ได้รู้ทุกสิ่ง แต่อยากจะขอพระองค์เข้ามาทำงาน เปลี่ยนแปลงชีวิต ให้สันติสุขของพระองค์ครอบครองในใจ นะครับพระองค์เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ ที่ประสูติ และตายเพื่อข้าพระองค์ สามารถที่จะชำระล้างความผิดบาปของข้าพระองค์ได้ ข้าพระองค์อธิษฐานสิ่งเหล่านี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ถ้าคุณเป็นคนที่อธิษฐานตามสิ่งนี้นะครับและได้เปิดใจออกต้อนรับพระเยซูคริสต์วันนี้สันติสุขของพระองค์จะไหลเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วครับ และคุณจะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า นี่จะเป็นคริสต์มาสของคุณเป็นคริสต์มาสแห่งความรักที่คุณได้รับความรักของพระเจ้า ถ้าคุณยังสงสัยอยู่คุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่จุใจคุณคุณสามารถส่งข้อความเข้ามาหาเราได้นะครับคุณสามารถคุยกับเพื่อนของคุณที่ชวนคุณมาฟังวันนี้ได้นะครับและแบ่งปันมาถึงเรานะครับเรายินดีที่จะอธิบายมากขึ้นอธิษฐานเผื่อและมีถ้าคุณยังไม่มีพระคัมภีร์เรายินดีที่จะมอบหนังสือเล่มนี้ที่จะเป็นคำตอบในชีวิตของคุณทุกคนได้นะครับ เราขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรชีวิตของเราและให้เราได้รับความรักในวันคริสต์มาสนี้จากพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับ ให้เราหลับตาและอธิษฐานด้วยกันอีกทีนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับของขวัญคือพระเยซูคริสต์ ที่ได้เข้ามาประสูติในโลก และเพื่อเราทุกคนที่วางใจจะไม่ไปถึงความพินาศ แต่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องหลายๆคนที่ได้ยินข้อความนี้เราอธิษฐานเผื่อคนบางคนที่เขาได้เปิดใจออกต้อนรับพระเยซูคริสต์ และเราอธิษฐานไปถึงญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเราคนสนิทของเราที่เขาเอง ได้ยินข้อความนี้หรือยังไม่มีโอกาสได้ยินที่เขาเองจะได้รับความรักจากพระเยซูคริสต์ในช่วงเวลาคริสต์มาสนี้ด้วยกัน เราจึงอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและเรามีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกในที่ต่อๆไปครับเวลานี้ขอมอบให้กับผู้นำเลยนะครับคุณนกครับ
โอ้โห ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะสำหรับคำเทศนาวันนี้นะคะ จริงๆอ่ะทำให้ทุกคนอาจจะได้รู้จักกับวันคริสต์มาสมากขึ้นในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่ยังไม่รู้จักคริสต์มาสในรูปแบบของคริสเตียนในตามที่อาจารย์ ได้เทศนาไปแล้วนะคะ ก็สามารถนะคะส่งคำถามนะคะมาได้ที่อีเมลของเรานะคะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ จะมีข่าวประกาศนิดนึงนะคะ ก็ท่านใดนะคะที่อยากจะ ส่งคำพยานของท่านนะคะ มาในรูปแบบคลิปวิดีโอเสียงสั้นๆประมาณ 5 นาทีนะคะ ส่งมาหาเราได้นะคะ ว่าพระเจ้าได้กระทำการใดๆกับชีวิตของท่านนะคะ ไม่ว่าจะในอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือในรอบปีนี้นะคะ ก็ส่งมาได้นะคะที่ happyrockchurch@gmail.com นะคะ แล้วก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมร้องเพลงกันนะคะ เพลงสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ พี่ฮันนี่พร้อมไหมคะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราร่วมร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในวันอาทิตย์หน้านะคะ เวลาเดิมนะคะ ประมาณ 8:30 น. Pacific Time นะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีแล้วก็ลาก่อนนะคะ ทุกๆท่านเราพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ